วิธีการตั้งค่าคะแนนสะสมสำหรับลูกค้า Loyverse มีฟังก์ชันการให้คะแนน และการลบคะแนนสะสมของลูกค้า ทุกครั้งที่มีการลงทะเบียนลูกค้าเมื่อลูกค้าเหล่านั้นทำการซื้อสินค้าพวกเขาจะได้รับคะแนนจำนวนหนึ่ง ซึ่งลูกค้าสามารถนำคะแนนที่ได้มาแลกเป็นส่วนลดในการซื้อครั้งต่อไปได้ และคุณยังสามารถทำบัตรสมาชิกที่มีบาร์โค้ดเอาไว้ใช้สำหรับสะสมคะแนนให้ลูกค้าแต่ละคนได้ การตั้งค่า การตั้งค่าคะแนนลูกค้าให้เข้าไปที่ระบบหลังร้าน เลือกเมนูการตั้งค่าและคลิกที่ความจงรักภักดี โปรแกรมจะตั้งค่าคะแนนพื้นฐานเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ก่อน ซึ่งลูกค้าจะได้รับคะแนนเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดสั่งซื้อ คุณสามารถแก้ไขค่าคะแนนตามความต้องการของคุณได้กดปุ่มบันทึกเพื่อยืนยัน ขั้นตอนการลงทะเบียนลูกค้า คุณสามารถลงทะเบียนลูกค้าใหม่ได้ในขณะที่กำลังทำการขายในแอป Loyverse POS โดยคลิกที่ไอคอควายไม้ตรีออ่างนอหนู เพิ่มลูกค้าที่มุมบนขวาของหน้าจอ จะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมาคุณสามารถเลือกลูกค้าที่มีอยู่หรือจะเพิ่มลูกค้าใหม่ก็ได้โดยการคลิกที่เพิ่มลูกค้าใหม่ ในกรณีที่คุณเพิ่มลูกค้าใหม่ ให้ทำการใส่ข้อมูลของลูกค้า ซึ่งจะต้องกรอกชื่อลูกค้า หรืออีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์อย่างใดอย่างหนึ่งส่วนช่องอื่นๆ จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ ในส่วนของเลขบาร์โค้ดที่ใช้เป็นรหัสสมาชิกให้กรอกลงในช่องรหัสลูกค้า โดยจะพิมพ์เองด้วยแป้นพิมพ์ หรือใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ด หรือจะใช้กล้องของอุปกรณ์ก็ได้เสร็จแล้วให้กดบันทึก ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องเสร็จแล้วกดเพิ่มตั๋วที่มุมขวาบน หลังจากที่ลงทะเบียนลูกค้า และกดเพิ่มลงในตั๋วแล้วต่อไป ให้ดำเนินการขายตามปกติ หลังจากนั้นในหน้าชำระเงิน หลังจากกดชำระเงินแล้ว คุณจะเห็นอีเมลของลูกค้าที่หน้าจอ กดปุ่มส่งใบเสร็จ ถ้าต้องการส่งใบเสร็จให้กับลูกค้าทางอีเมล กดปุ่มเริ่มการขายใหม่ เพื่อกลับไปที่หน้าจอการขาย การใช้คะแนน ที่หน้าจอขายให้กดขายสินค้าตามปกติเสร็จแล้วคลิกที่ไอคอนเพิ่มลูกค้าที่มุมขวาบนของหน้าจอ ในหน้าต่างป๊อปอัพให้คุณเลือกลูกค้าที่ต้องการจากรายชื่อลูกค้าทั้งหมดสามารถใช้ช่องค้นหาเพื่อค้นหาลูกค้าด้วยชื่อหรืออีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ คุณยังสามารถสแกนบาร์โค้ดจากบัตรสมาชิกของลูกค้าด้วยเครื่องสแกนบาร์โค้ดหรือจะใช้กล้องก็ได้ หลังจากที่คุณเลือกลูกค้าขึ้นมาแล้ว คุณสามารถดูโปรไฟล์ของเขาพร้อมดูจำนวนคะแนนที่สามารถนำมาแลกได้ เสร็จแล้วกดปุ่มแลกคะแนน โปรแกรมจะแสดงมูลค่าการใช้แต้มสะสมสูงสุด ให้คุณสามารถแก้ไข และป้อนจำนวนแต้มสะสมตามที่ลูกค้าต้องการได้เอง หลังจากนั้นกดตกลง คะแนนจะถูกนำไปใช้เป็นส่วนลดจากยอดซื้อทั้งหมด คุณสามารถเห็นแต้มสะสมที่ใช้เป็นส่วนลดได้ในบรรทัดส่วนลด กดปุ่มชำระเงิน เพื่อดำเนินการชำระเงินตามปกติ ฐานข้อมูลลูกค้าในระบบหลังร้าน คุณสามารถบริหารจัดการฐานข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดได้ที่ระบบหลังร้าน เข้าไปที่ระบบหลังร้าน และไปที่เมนูลูกค้า สามารถสร้างลูกค้าใหม่ได้โดยกดที่ปุ่มเพิ่มลูกค้า จะมีหน้าสำหรับกรอกข้อมูลลูกค้าขึ้นมา ให้ทำการกรอกข้อมูลลูกค้าให้เรียบร้อย ในการสร้างลูกค้าใหม่จะต้องกรอกข้อมูลลงในช่องชื่อหรืออีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์อย่างน้อยช่องใดช่องหนึ่ง สามารถใส่โน้ตบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมของลูกค้าได้อีกด้วย หลังจากนั้นให้คลิกที่ปุ่มบันทึก คุณสามารถแก้ไขชื่อหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่รหัสลูกค้า และข้อมูลอื่น ๆ ได้โดยการคลิกที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัว มีปุ่มแก้ไขคะแนนสะสม และลบลูกค้าตรงส่วนเมนูเพิ่มเติม คุณสามารถป้อนคะแนนสะสมที่ต้องการแก้ไขในช่องแก้ไขคะแนนสะสมเสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึก สามารถเปิดดูข้อมูลลูกค้าที่มีอยู่ได้ โดยคลิกที่ชื่อลูกค้าที่ต้องการจากหน้าฐานข้อมูลลูกค้า ประวัติการสั่งซื้อ คุณสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับการสั่งซื้อของลูกค้า ที่เมนูรายงานไปที่ใบเสร็จรับเงินในระบบหลังร้าน ไปที่เมนูรายงานใบเสร็จรับเงิน กดไอคอนค้นหา ป้อนชื่อลูกค้าหรือเบอร์โทรศัพท์ หรืออีเมลก็ได้เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter ที่แป้นพิมพ์ คุณจะเห็นรายการใบเสร็จทั้งหมดที่ลูกค้าคนนั้นเคยซื้อ หากคุณคลิกที่รายการใบเสร็จจะมีรายละเอียดของใบเสร็จนั้นโชว์ขึ้นทางขวามือ หากต้องการดูประวัติการซื้อของลูกค้าในขณะที่ทำการขายให้เลือกลูกค้าที่ต้องการขึ้นมา และคลิกที่ปุ่มดูประวัติการสั่งซื้อบนหน้าข้อมูลลูกค้า คุณจะเห็นรายการใบเสร็จที่ผ่านมาทั้งหมดที่ลูกค้าเคยซื้อ และคุณสามารถคลิกใบเสร็จเพื่อดูรายละเอียดได้ คุณสามารถกดคืนเงิน หรือส่งใบเสร็จทางอีเมล ปุ่มส่งใบเสร็จจะอยู่ในเมนู สาม จุด หรือสามารถพิมพ์ใบเสร็จซ้ำ หากเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์ใบสอนจะ ขอให้มีความสุขกับการใช้งาน Loyverse POS